สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลองดูตัวผลิตภัณฑ์ WD-40 เป็นน้ำมันอเนกประสงค์นะฮะ เรามาลองดูกันนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่า ผมจะใช้ตัว WD-40 ตัวนี้นะฮะฉีดเพื่อที่จะลอกตัวสติกเกอร์ที่ติดอยู่ตามรถหรือว่าติดอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ที่เราอยากจะเอาออกนะฮะว่ามันจะลอกง่ายขึ้นหรือเปล่านะเนี่ยจะลองยังไม่ฉีดดูก่อนนะครับ แล้วก็จะดึงดูนะ มันค่อนข้างที่จะฝืดแล้วก็ ยากดึงยากนะ ผมจะใช้ WD-40 นะฮะฉีดเข้าไป นี่ฮะ ฉีดไล่เข้าไปอย่างนี้นะฮะ มันก็จะค่อนข้างที่จะดึงออกได้ง่ายมากเลยนะ คราบกาวที่ติดอยู่ตามกระจกนะครับ เราไม่สามารถที่จะเช็ดออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ WD-40 ฉีดเข้าไปแล้วก็ลองเช็ดดูอีกทีนึงนะว่ามันจะออกง่ายแล้วใสสะอาดหรือเปล่านะฮะนี่ฮะ ทิชชู่เช็ดออกไปนะฮะ ลองดูสิครับว่ามันจะออกไหมนะฮะ โหมันค่อนข้างที่จะได้ผลมากเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนหลังจากที่เราฉีด WD-40 นะฮะเราก็ใช้ทิชชู่เช็ดคราบกาวนะฮะก็จะค่อยๆหลุดออกนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นี้มีคราบกาวติดอยู่ตรงนี้ประมาณ สองถึงสาม จุดฮะเราก็ใช้ ดับเบิลยู สี่สิบ เช็ดออกนะฮะ ทิชชู่เช็ดเสร็จนะครับ WD-40 ก็ยังติดอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้ทิชชู่นะฮะหรือว่าน้ำยาที่เหลือนะครับ เช็ดแผงคอนโซลรถยนต์นะครับ ให้กลับมาเงาดำได้อีกเช่นเดิมนะครับนี่ฮะ อ่านี่ครับ นี่ฮะแผงคอนโซลก็จะ เงาดำเหมือนใหม่เลยนะครับเรามาลองดูนะฮะเบาะหนังเก่าๆดำๆแบบนี้นะครับลองใช้ WD-40 เช็ดดูนะฮะว่ามันจะกลับมาดำสะอาดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ครับเราจะเห็นว่าเบาะหนังของเรากลับมาเงาวับเหมือนเดิมนะฮะเหมือนใหม่เลยทีเดียวเชียวนะครับต่อไปฮะเรามาลองดูนะครับรถของเราเป็นสีดำนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราใช้ไปนานๆก็จะมีรอยขนแมวหรือว่ารอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอา WD-40 นะฮะฉีดแล้วก็ลองลบรอยขีดข่วนดูนะฮะว่ามันจะลบได้หรือเปล่านะ รถยนต์นะฮะที่เราใช้ไปนานๆฮะหลายๆปีนะครับเครื่องยนต์เราไม่ค่อยได้ล้างเราไม่ค่อยได้ดูแลรักษามันระบบของพวกสายพงสายพานนะฮะเราจะลองใช้ WD-40 ในการฉีดไล่ความชื้นดูนะครับแล้วก็ไปเคลือบนะเป็นสารหล่อลื่นในตัว WD-40 ขวดนี้นะฮะมันก็สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายนะฮะในพื้นที่แคบนะฮะเราก็สามารถที่จะดึงหัวฉีดตัวปลายนี้ออกมานะครับ ในพื้นที่กว้างนะฮะเราก็จะพับลงไปแบบนี้นะฮะ ยางมะตอยนะฮะที่ติดตามรถของเราเวลารถวิ่งในถนนที่มีการก่อสร้างนะฮะมักจะดีดขึ้นมานะฮะแล้วมาโดนรถของเรานะเวลาเราที่เราล้างธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกได้แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาลองดูนะฮะว่า WD-40 นะครับมันจะสามารถที่จะฉีดเข้าไปแล้วเช็ดยางมะตอยออกหรือเปล่านะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราค่อยๆเช็ดนะฮะมันก็จะค่อยๆหลุดออกนะครับ คราบเดี๋ยวของยางมะตอยที่ฝังแน่นนะฮะ เพียงแค่เราใช้ WD-40 ฉีดเข้าไป แล้วก็ค่อยๆเช็ดฮะ มันก็จะค่อยๆ หลุดออกมาทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ เวลาที่เราจะหมุนจะซ่อมอะไรนะฮะน็อตที่ติดอยู่นานๆเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสนิมเข้าไปกินนะแล้วก็หมุนออกยากนะฮะ ผมก็จะใช้ WD-40 ตัวนี้นะฮะฉีดเข้าไปที่หัวน็อตนะตำแหน่งที่เราจะ หมุนออกนะครับแล้วเราก็ใช้ไขควงหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ย หมุนออกไปนะฮะมันนี่ฮะมันค่อนข้างที่จะหมุนง่ายได้มากเลยนะครับแค่นี้นะครับ มันก็หลุดออกแล้วนะ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดเลยครับผมต่อไปนะฮะเรามาลองดูกับไฟหน้ารถของเรามั่งนะฮะไฟรถใช้เป็นนานๆมันจะเหลืองนะฮะจะหมองนะ เรามาลองใช้ WD-40 ขวดนี้นะฮะฉีดแล้วก็ทำความสะอาดดูนะ เรียบร้อยนะฮะหนึ่งข้างนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ WD-40 ขวดเดิมนะครับ นี่คือผลที่ได้นะครับจากการทำความสะอาดโดยน้ำยา WD-40 นะครับ เรามาลองดูกระจกที่เป็นลักษณะเป็นโครเมียมแบบนี้นะฮะ พวกฝุ่นพวกคราบนะฮะดูฮะที่ติดออกมากับทิชชู่นะฮะดำปีเลย โซ่มอไซค์นะครับที่เราขับลุยฟงลุยฝนนะในหน้าฝนค่อนข้างที่จะนี่ฮะอย่างที่เห็นนะครับเรามาจอดทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จะมีคราบสนิมอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะทำให้ข้อโซ่ของเราเนี่ยตายได้เลยนะครับมันจะแข็งแล้วก็ตายนะครับผมจะใช้ WD-40 นะครับขวดนี้นะฮะในการฉีดนะครับฉีดไปตามโซ่รอบๆนี้นะฮะ หลังจากที่เราฉีด WD-40 เสร็จแล้วนะฮะ จะมีคราบดำๆนะฮะหลุดออกมานะครับนั่นก็คือฝุ่นแล้วก็พวก เศษที่มันไม่พึงประสงค์นะฮะเช่นพวกสนงสนิมนะฮะมันก็จะกัดออกแล้วก็หล่นลงพื้นไปนะครับ ในส่วนที่ติดค้างอยู่นี่ก็จะเป็นตัวเคลือบนะครับตัวเคลือบโซ่แล้วก็โอริงอยู่ด้านในของโซ่นะฮะ ให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะไอตัว WD สี่สิบ นะครับก็สามารถที่จะ ฉีดกับกุญแจนะครับที่ความชื้นเข้าไปด้านในนะฮะมีความฝืดนะครับเราก็จะใช้ ปลายหัวเล็กนี่นะฮะแย่ลงไป แล้วก็ฉีดเข้าไป นี่ฮะก็จะเป็นการไล่ความชื้นแล้วก็เป็นสารหล่อลื่นด้านในนะครับหลังจากนั้นกุญแจของเราก็จะเปิดปิดง่ายนะครับ WD สี่สิบ นะฮะใช้ในงานช่างไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้เราลองมาดูนะครับ WD สี่สิบ ขวดนี้นะฮะเรามาใช้ในงานบ้านดูบ้างนะฮะว่ามันจะสามารถใช้ในงานบ้านอะไรได้บ้างครับผมจะใช้ WD สี่สิบ ในการจุดไฟนี่ครับทิชชู่แล้วก็ฉีด WD สี่สิบ ลงไป แล้วจุดไฟดูครับ เนี่ยทุกคนฮะจะเห็นว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เราฉีด WD สี่สิบ ลงไปใน วัตถุนะครับที่เราจะทำการจุดไฟแล้วก็ ไฟแช็กจุดได้เลยนะครับ มันจะสามารถจุดไฟได้นานมากข้อพับประตูแบบนี้นะฮะเราทิ้งไว้ มันอยู่นอกบ้านแล้วโดนละอองน้ำละอองฝนนะครับนานๆไปจะเกิดสนิมนะครับทำให้ฝืดเคืองนะครับเราใช้ WD สี่สิบ ขวดนี้นะฮะฉีดลงไป นี่ฮะเรียบร้อยครับแค่นี้ประตูพับของเราก็จะใช้งานได้ สะดวกสบายหล่อลื่นมากยิ่งขึ้นครับเฟอร์นิเจอร์ตามบ้านนะฮะก็จะเห็นว่ามันจะมีปลวกขึ้นอยู่ตามขอบ มาคอยกัดกินเฟอร์นิเจอร์กัดกินไม้ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะใช้ WD สี่สิบ ในการฉีดไล่ปลวกนะครับพวกนี้ หน้าฝนนะฮะมดก็จะหนีจากพื้นดินนะฮะขึ้นมาตามบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปในบ้านสร้างความรำคาญนะฮะสร้างความเดือดร้อนให้เรานะฮะผมจะใช้ WD สี่สิบ ในการไล่ ทางเดินของมดนะครับ ฉีดดักไว้เลยฮะ นี่ฮะฉีดตามทางเดินของมดที่จะเข้ามาในบ้านเรานะฮะ ฉีดเป็นแนวเอาไว้นะครับ นี่ฮะภายไม่เกินวันสองวันนะฮะมดก็จะหายจากตรงนี้ไปนะครับเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับ WD สี่สิบ นะครับน้ำมันอเนกประสงค์นะครับกระป๋องเดียวไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรือว่างานช่างนะจบครบในกระป๋องเดียวจริงๆเลยนะฮะนอกจากที่ผมได้สาธิตให้ดูไปแล้วนั้นนะครับสำหรับ WD สี่สิบ นะก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะครับในการใช้งานนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากอเมริกาหาซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเกียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะฮะที่ส่ง WD สี่สิบ มาให้ผมทดลองนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามในช่องของนายแสบไปด้วยนะครับเก้าแสบ YouTube Channel นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ